ชายคนหนึ่งถูกพี่ชายซึ่งเป็นหัวหน้าไล่ออกจากแก๊ง แล้วเขาก็ไปได้ดีจนมีอาชีพเป็นหมอ แต่กลับถูกสถานการณ์บางอย่างบีบบังคับ ให้ต้องกลับมาร่วมแก๊งอีกครั้งเพื่อช่วยพี่ชาย สวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนัง หนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าฟูริโอซาหรือชื่อไทยว่าอำมหิต ถ้าฟังแล้วชื่นชอบช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับหนังเริ่มที่ชายทะเลอันเงียบสงบ ชายคนหนึ่งมองท้องน้ำที่ไกลสุดลูกหูลูกตา หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาบนรถไฟขบวนหนึ่ง มีแก๊งวัยรุ่นไล่หาเรื่องคนบนรถไฟแบบไม่เลือกหน้า มันถามทุกคนว่าเชียร์ทีมอะไร จนไปเจอนักศึกษากฎหมายคนหนึ่ง ด้วยความหมั่นไส้พวกมันลงมือทำร้ายเขาอย่างหนัก ผู้หญิงคนหนึ่งทนไม่ไหวจึงพยายามขอร้องให้ทุกคนช่วยผู้ชายคนนั้น แต่ก็ไม่มีใครกล้าขยับหนึ่งในพวกมันชื่อว่าวาก้า มันไล่หาเรื่องทุกคนจนมาถึงชายที่นั่งใส่เสื้อมีฮูดเขาชื่อว่าดาวิด วาก้าถามว่าเขาเชียร์ทีมอะไร แต่ดาวิดก็นิ่งเงียบและพยายามหลบสายตา แต่วาก้าก็ยังไม่หยุด เขาเอื้อมมือมาตบหน้าดาวิดหลายครั้ง ซึ่งดาวิดก็ยอมทุกอย่างด้วยความอดทน จากนั้นหนังก็ตัดมาที่ในเมืองยามค่ำคืนที่หน้าคลับโซโซ จีคาเป็นตำรวจ เธออยู่ในชุดรัดกุม ยืนสังเกตการอยู่หน้าคลับ จนกระทั่งมีรถคันหนึ่งพาบุคคลระดับ วี ไอ พี มาส่ง เขาคุยกับการ์ดหน้าร้านก่อนจะเข้าไปในคลับพร้อมกับถือส้อมโกยฟางเข้าไปด้วย จีคารีบเปลี่ยนเป็นชุดนักท่องเที่ยวแล้วตามเข้าไป เธอตามเข้าไปจนเห็นชายคนนั้นปรากฏตัวบนห้อง วี ไอ พี หน้าห้อง วี ไอ พี มีชายคนหนึ่งเฝ้าอยู่เขาชื่อว่าโกลเด้นภายในห้อง วี ไอ พี มีสามคนกำลังคุยกัน คนที่ดูเหมือนเจ้านายและเป็นเจ้าของคลับชื่อโปลันสกี้กำลังนั่งคุยอยู่กับชีเว่ ส่วนชายหัวโล้นมีเคราชื่อว่ามาโลวาโปลันสกี้ไม่พอใจเพราะสินค้าของเขาที่ส่งให้ลูกค้าหายไปห่อละห้าสิบกรัม ชีเว่บอกว่าเขาไม่ได้แตะต้องมันเลย ระบบขนส่งของเขาไว้ใจได้ ปัญหาน่าจะเกิดจากคนชั่งน้ำหนักของมาโลวาทำให้มาโลวาโมโหมาก เขาเอาส้อมโกยฟางทิ่มเข้าไปที่เท้าชีเว่อย่างแรง ซึ่งจากที่เห็นโปลันสกี้น่าจะเป็นนายใหญ่ มาโลวามีหน้าที่ตวงสินค้าและชีเว่เป็นผู้นำส่ง ในตัวคลับชีคาเข้าไปต่อยชายผู้หนึ่งและไล่ให้หญิงสาวที่อยู่กับเขากลับบ้านเพราะอายุยังไม่ถึง จากการต่อสู้ครั้งนี้จีคามีแผลแตกที่คิ้วเพราะถูกผลักไปกระแทกเสา ทันทีที่มีเรื่องในคลับทำให้โกลเด้นที่เป็นการ์ดอยู่หน้าห้อง วี ไอ พี มองมา จีคากับโกลเด้นสบตากัน โกลเด้นมีสีหน้ายิ้มก่อนจะวิ่งเข้ามา ชัดเจนแล้วว่าโกลเด้น ชีเว่ มาโลวาทำงานร่วมกัน จากนั้นชีคามาที่โรงพยาบาล เธอปาดหน้าแซงคิวของผู้ป่วยเข้าไปหาหมอเพื่อทำการเย็บแผล หมอคนนี้มีชื่อว่าดาวิด ทันทีที่เห็นเธอเขาก็ต้องตกใจ ทั้งสองคนไม่ได้เจอหน้ากันมาเป็นสิบปีแล้ว แล้วอยู่ๆเธอก็เอาหน้ามาให้เขาเย็บแผลให้จีค่าลุกขึ้นยืนพร้อมกับชูตาตำรวจ เธอบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับคาชุบพี่ชายของเขา ทั้งคู่จึงมาคุยกันหลังดาวิดเลิกงาน จีคาบอกว่าคาชุบพี่ชายของเขาอาจติดคุกถึง ยี่สิบ ปี เพราะเขาเป็นหัวหน้าแก๊งอาชญากรรม มีคดีการต่อสู้ผิดกฎหมายข้างถนน ทำร้ายเจ้าหน้าที่ รวมไปถึงการทำลายทรัพย์สินยาวเป็นหางว่าว แต่ดาวิดกลับเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วไป และพี่ของเขาก็เป็นเพียงแค่อันธพาลฟุตบอลเท่านั้น ตัวดาวิดเองก็ถูกไล่ออกมาเพราะคาชุบเห็นว่าเขาเป็นคนขี้ขลาด และคาชุบจะต้องฉีกเขาเป็นชิ้นๆแน่ ถ้ารู้ว่าเขาเป็นสายให้กับตำรวจ จากนั้นภาพตัดมาที่โรงยิมแห่งหนึ่ง มีเสียงตระกูลฟูริโอซาดังกระหึ่ม บนสังเวียนกำลังจะมีการประลองโดยแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งละสี่คน แก๊งฟูริโอซาใส่เสื้อยืดสีดำ ในครั้งนี้คาชุบก็ลงต่อสู้ด้วย เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น ทั้งหมดก็เข้าตะลุมบอนกัน แต่ละคนสาดอาวุธหนักๆเข้าใส่คู่ต่อสู้ โกลเด้นมีความปราดเปรียวและเก่งในการต่อสู้ ส่วนคาชุบด้วยสภาพร่างกายที่เริ่มแก่ขึ้นทำให้เขาเกือบแย่แต่ก็ผ่านมันมาได้ คราวนี้แก๊งของฟูริโอซาเป็นฝ่ายชนะดาวิดในชุดเสื้อมีฮูดก็มาดูการประลองครั้งนี้ด้วย เมื่อคาชุบเห็นก็เดินเข้ามาหาแล้วถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่ โกลเด้นก็เห็นดาวิดเช่นเดียวกัน เขามองมาแล้วก็ยิ้มให้ จากนั้นชาวแก๊งมาฉลองกันที่หาดอย่างสุดเหวี่ยง ทุกคนมีความสุขที่ชนะศึกในครั้งนี้ โดยมีสายตาของชีค่าสังเกตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด นั่นเป็นเพราะก่อนหน้านี้หัวหน้าบอกเหตุผลที่ย้ายเธอมาแผนกนี้ เพราะเขารู้ว่าดาวิดและคาชุบรวมถึงโกลเด้นเคยมีความสัมพันธ์กับเธอมาก่อน ดาโลพี่ชายของชีค่าก็เคยอยู่แก๊งนี้ หลังจากที่ดาโลตายเธอจึงลาออกและมาเป็นตำรวจ ยาเซกต้องการใช้คาชุบเพื่อเป็นสะพานไปถึงมาโลวาให้ได้ แม้ว่าทั้งสองแก๊งจะไม่ถูกกัน แต่ตำรวจเชื่อว่าพวกนี้ค้ายาร่วมกัน มาโลวาเป็นตัวการใหญ่มีธุรกิจบังหน้าหลายอย่าง แต่เบื้องหลังก็คือการค้ายาภาพในอดีตเมื่อสิบปีก่อนผุดขึ้นมาในหัวของชีค่า ชีค่าและดาวิดทั้งสองเป็นคู่รักกัน พวกเขามาที่นี่กันเป็นประจำ วันรุ่งขึ้นดาวิดถูกนำตัวมาพบกับยาเซกในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ยาเซกยื่นข้อเสนอที่จะไม่ดำเนินคดีกับคาชุบในความผิดแบบเป็นปึกๆ เพื่อแลกกับการให้ดาวิดเข้าร่วมแก๊งเพื่อไปเป็นสาย และคอยรายงานเรื่องต่างๆให้เขารู้ และถ้าดาวิดไม่ตกลง บางทีเขาอาจจะยัดยาสักสิบกิโลใส่ในรถของคาชุบ มันจะทำให้เขาติดคุกหัวโตแน่เมื่อดูแล้วดาวิดทำท่าจะไม่ยอม จีคาจึงยื่นข้อเสนอจะลบประวัติของคาชุบให้ ถ้าหากว่าดาวิดตกลง จากนั้นดาวิดก็มาที่บ้านของคาชุบ เขามีครอบครัวที่เพียบพร้อม คามิล่าและซูเซียภรรยาและลูกสาวที่น่ารัก ดูเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีเสียงร้องเพลงของโกลเด้นเข้ามาที่บ้านนี้ เขาทักทายกับซิเซียตามสไตล์ของแก๊งสเตอร์ เมื่อโกลเด้นเห็นดาวิดเขาก็พูดจาทักทายและยิ้ม โดยที่ดูไม่ออกว่าเป็นการเยาะเย้ยหรือจริงใจ แต่เน้นคำว่าหนีโดยตลอดทำให้ดาวิดทนไม่ได้ลุกขึ้นแล้วออกไปทันทีเช้าวันรุ่งขึ้นมีความเคลื่อนไหวและรวมตัวกันของแก๊งฟูริโอซา มีรถบัสวิ่งออกไปโดยบนรถมีเสียงร้องเพลง ตำรวจก็คอยเฝ้าตามจุดต่างๆอยู่แล้ว ก็วิทยุรายงานต่อกันเป็นทอดๆ จิค่านั่งดักฟังอยู่บนรถโมบาย เธอจึงได้ยินเสียงทุกอย่าง คาชุบใช้รถส่วนตัวเมื่อเขาขับรถออก ตำรวจที่เฝ้าอยู่ก็รีบตามไปทันที ดาวิดเองก็ขับตามรถของโกลเด้นไป โดยจีคาจะวิทยุติดต่อกับเขาตลอด แต่เมื่อขับไปได้สักพักโกลเด้นก็รู้ตัวว่ามีรถขับตามเขาจึงจอดรถ ดาวิดรีบเอาวิทยุสื่อสารซ่อน เมื่อโกลเด้นมาถึง ดาวิดแสดงท่าทีว่าอยากไปด้วย พร้อมกับให้ดูกระเป๋าปฐมพยาบาล เมื่อเห็นว่ามีประโยชน์โกลเด้นจึงอนุญาต ทางด้านคาชุบเองเขาก็เริ่มสังเกตแล้วว่ามีรถกำลังตามมา หลังจากจีค่านั่งฟังอยู่นาน เธอก็รู้แล้วว่าถูกหลอก เพราะบนรถมี pattern พูดประโยคเดิมวนกลับมาอีกครั้ง จึงวิทยุสั่งให้สกัดรถบัสคันนั้นทันที รถบัสจอดตามที่ตำรวจบอก แต่คนขับก็ยังไม่ยอมเปิดประตู เขายังคงง่วนอยู่กับโทรศัพท์และเหมือนกำลังส่งข้อความถึงใคร จากนั้นก็มีข้อความเข้ามาถึงคาชุบว่าโก มันหมายถึงว่ากลลวงของเขาได้ผลแล้วคาชุบลงจากรถคันแรกแล้วก็เปลี่ยนคันทำให้เขาหลุดจากการติดตามส่วนรถบัสเมื่อคนขับเปิดประตูบนรถก็มีแต่ตุ๊กตาและเทปที่เปิดเสียงเพลงของแก๊งฟูริโอซ่าเท่านั้นเมื่อหลอกให้ตำรวจหลงไปทางอื่นแล้วขบวนรถของคาชุบก็เรียงแถวขับตามกันไปจนมาถึงป่าที่นัดกับคู่ต่อสู้ไว้มันอยู่ห่างไกลผู้คนมีรถของฝั่งมาโลวาจอดเป็นสัญลักษณ์เมื่อไปถึงสถานที่พวกฟูริโอซ่าก็มีการติวเข้มมีการวางแผนรวมถึงเทคนิคต่างๆคาชุบแปลกใจที่เห็นดาวิดมาด้วยเขาย้ำว่าอย่าทำตัวให้เขาขายหน้าเหมือนคราวที่แล้วอีกมาโลวากับคาชุบเผชิญหน้ากันก่อนการต่อสู้เพื่อพูดจาข่มขวัญกันโกลเด้นสั่งสเคเว่แจกอาวุธให้ทุกคนแต่ก็ถูกคาชุบเบรกเอาไว้เพราะนี่คือการต่อสู้ด้วยมือเปล่าที่มีเกียรติแบบที่ลูกผู้ชายทำกันพวกเรารอเวลานี้มาถึงสองปีพวกนั้นเป็นแก๊งที่ดีและยังไม่เคยแพ้ใครไม่แปลกใจถ้าเราจะแพ้แต่มันจะแปลกมากถ้าหากว่าเราไม่สู้การต่อสู้ในครั้งนี้พวกของมาโลว่ามามากกว่าคาชุบจึงแบ่งพวกเขาเป็นสองชุดชุดหน้าเน้นตัวใหญ่และอึดส่วนชุดหลังเป็นพวกตัวเล็กแต่เร็วซึ่งดาวิดก็อยู่ในกลุ่มหลังนี้ด้วยเมื่อถึงเวลาทั้งสองฝ่ายก็เข้าตะลุมบอลกันทั้งหมัดเท้าเข่าศอกมากันครบแถวหน้าลำบากหน่อยแต่แถวหลังสาวได้สาวเอาโกลเด้นดึงพวกชุดหลังไว้ให้รอจังหวะเมื่อสังเกตว่าพวกมาโลว่าเริ่มอ่อนแรงแล้วก็สั่งตะลุยทันทีใครที่ล้มลงไปกองแล้วก็จะไม่มีการซ้ำหรือถ้ายอมแพ้ก็แค่นั่งลงดาวิดยืนเก้ๆกังๆเพราะเขาคือหมอที่มีหน้าที่ช่วยคนไม่ใช่มาห้ามหันกันแบบนี้แต่ก็มีพวกมาโลว่าคนหนึ่งวิ่งเข้ามามันต่อยดาวิดจนกระเด็นแต่เมื่อดาวิดลุกขึ้นได้เขาก็จับมันทุ่มกับพื้นแล้วระดมหมัดจนมันเงียบไปคาชุบกับมาโลว่าดวลกันในที่สุดคาชุบก็สามารถข้ามมาโลว่าลงได้หนึ่งในแก๊งฟูริโอซาดึงสร้อยคอพร้อมกับป้ายออกจากมาโลว่าส่วนคนอื่นๆก็เหมือนจะปราบพวกมาโลว่าลงได้อย่างราบคาบหลังจบศึกทั้งสองฝ่ายก็ลุกขึ้นแยกย้ายกันอาการของโอโลดูไม่ดีนักเขามีอาการหายใจไม่ได้ดาวิดรีบเอาหูฟังของเขามาตรวจจึงรู้ว่ามีแรงดันในปอดทำให้หายใจลำบากดาวิดต้องรีบเจาะปอดเพื่อระบายลมออกทุกคนที่เห็นก็รู้ถึงความสำคัญของดาวิดขึ้นมาคาชุบจึงบอกทุกคนว่าต่อไปนี้ถ้ามีใครต้องการอะไรให้บอกดาวิดได้เลยนั่นหมายถึงเขาได้เป็นสมาชิกของแก๊งฟูริโอซ่าแล้วทั้งหมดเดินทางกลับเข้าเมืองมีการจุดพลุแฟร์และร้องเพลงฉลองกันอย่างคึกครื้นแต่เมื่อมาถึงยิมทุกคนก็ต้องตกใจสภาพของยิมเละเทะไม่มีชิ้นดียาเสกนั่งกินอาหารรออยู่เขาบอกว่ามาตามหาธงที่ถูกขโมยไปจากสนามบอลแต่ก็ไม่เจอและในการมาครั้งนี้เขาก็มีหมายค้นซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่ายาเสกแค่มาป่วนเท่านั้นดาวิดในคราบชาวแก๊งก็ได้แต่มองโดยไม่พูดอะไรยาเสกเดินไปขึ้นรถที่จีค่าขับมารับยาเสกบอกเธอว่าดาวิดอยู่ในแก๊งนั้นแล้วโกลเด้นถูกโปลันสกี้เรียกให้มาพบเขายื่นข้อเสนอให้โกลเด้นหาคนที่ไว้ใจได้มาและไปรับของที่ท่าเรือโกลเด้นรู้ว่านี่คืองานของใครเขาจึงถามหาซีเว่โปลันสกี้บอกว่าชีเว่ซื้อทัวร์ไปเที่ยวพร้อมกับทำท่าโบยบินโกลเด้นรู้ได้ทันทีว่าชีเว่ถูกสั่งเก็บไปเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้จีค่าก็กำลังลงตรวจพื้นที่หลังได้รับแจ้งว่าพบศพของชีเว่ เมื่อดาวิดกลับมาถึงบ้าน เขาก็เริ่มทำการฟิตตัวเองขึ้นมาใหม่ด้วยการต่อยกระสอบทราย ภาพในวันเก่าๆวิ่งเข้ามาในหัว ในวันนั้นมีคนมาท้าพวกเขาสู้กันสามต่อสามในอุโมงค์ใต้ดิน เมื่อไปถึงดาโลเอามีดออกมาและจะใช้มันในการต่อสู้ แต่กลับถูกซ้อนแผน มีพวกมันแอบซุ่มอยู่และออกมาลุมดาโล ดาวิดตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก ดาโลถูกแทงด้วยมีดจนล้มลงต่อหน้าเขา จีค่าซึ่งตอนนั้นไว้ผมยาววิ่งเข้ามาดูอาการดาโลแต่มันก็ไม่ทันแล้ว โกลเด้นเห็นภาพดาโลตายต่อหน้า และดาวิดที่เอาแต่ยืนนิ่งไม่ทำอะไรเลย จากเหตุการณ์นั้นคาชุบโมโหมากที่ดาวิดทิ้งเพื่อนให้ถูกทำร้ายจนตาย เขาจึงไล่ดาวิดออกจากแก๊ง และโกลเด้นก็โกนผมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจีค่ามาหาดาวิด เธอยืนมองอยู่สักพักจนเขารู้สึกตัว เธอต่อว่าที่หลอกให้รถตำรวจหลงทาง เพราะเกือบจะจับมาโลว่าได้อยู่แล้ว ดาวิดบอกว่าเธอจะได้สิ่งที่ต้องการแน่นอน เพราะเขาสามารถเข้าแก๊งได้แล้ว แล้วจีค่าก็เดินออกไป การต่อยกระสอบทรายที่บ้านคนเดียวมันง่ายกว่าการขึ้นชกบนเวที ดาวิดโดนโกลเด้นอัดยับระหว่างฝึกซ้อม มีข่าวรายงานในทีวีเรื่องพบศพชีเว่ โกลเด้นหันไปมอง ดาวิดจึงใช้หมัดหมุนจนโกลเด้นร่วงลงไป แต่เมื่อลุกขึ้นมาได้ก็เดินมากอดคอกัน คาชุบถามโกลเด้นทันทีว่ารู้เรื่องนี้หรือเปล่า โกลเด้นบอกว่ารู้ เพราะชีเว่ขโมยรถของมาโลวาและก่อหนี้เอาไว้มากมาย โกลเด้นยืนยันว่าเขาแค่รู้เรื่อง แต่ไม่ได้เป็นคนลงมือทำ จากนั้นคาชุบบอกทุกคนว่าตำรวจจะต้องกดดันอย่างหนัก และจะต้องจับใครก็ได้สักคนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ ขอให้ทุกคนระวังตัว หลีกเลี่ยงการทำผิดกฎหมาย แม้แต่เมียด่าก็ห้ามเถียง ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาชุบพูด ดาวิดถูกเจเซกเรียกไปถามว่าใครฆ่าชีเว่ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ จีค่าถามสายคนอื่นๆของเธอก็ไม่มีคำตอบเช่นกันโกลเด้นมาที่สวน เขาถามหาสตรีลันก้ากับพวกวัยรุ่น แต่ดูเหมือนว่าวัยรุ่นจะไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่ เอาแต่รอเงินจากโกลเด้น ดาวิดเลยเดินไปตบหัวพวกมัน พร้อมกับแสดงความโหดออกมา จนพวกมันตกใจกลัวรีบวิ่งหนีไป ตอนนี้ตำรวจออกตรวจและไล่จับพวกแก๊งสเตอร์อย่างหนัก บูวาเปิดวิดีโอให้โกลเด้นดูตอนที่ตำรวจเข้าค้น ทุกคนพากันหัวเราะเพราะความตลก โกลเด้นสงสัยว่าทำไมบูว่าไม่โดนจับ เขาตอบว่าตอนนั้นเขาไปซื้อโดนัท โกลเด้นจึงบอกให้บูว่าโทรหาแม่ว่าคืนนี้เขาจะไม่กลับบ้าน แล้วก็พากันไปมอบตัวที่โรงพัก ตำรวจจับแก๊งทุกกลุ่มแม้แต่พวกมาโลวาที่กำลังจัดปาร์ตี้อยู่ที่บ้านก็ไม่รอด แต่ภรรยามาโลวาก็ยังทันที่จะโทรศัพท์ไปบอกอัชคาที่เป็นทนายของเขา ทุกคนถูกพาเข้าห้องสอบสวนเดี่ยวเพื่อเค้นข้อมูล แต่ทั้งหมดก็สามารถพลิ้วจนตำรวจไม่ได้ข้อมูลอะไร ไม่มีใครเชื่อมโยงไปถึงการตายของชีเว่เลย เมื่อไม่มีความผิดทุกคนจึงถูกปล่อยตัว รวมถึงมาโลวาที่ทนายของเขามารับด้วยตัวเองเมื่อยาเสกถึงบ้าน รัฐมนตรีโทรมาต่อว่าที่ไม่สามารถปิดคดีของชีเว่ได้ และยังปล่อยให้มาโลว่ายังคงลอยนวล ซึ่งมันจะส่งผลต่อคะแนนเสียงการเลือกตั้งในครั้งหน้า เพราะไม่สามารถแก้ปัญหาแก๊งได้ ตอนนี้มาโลว่าก็เฝ้าดูการค้ายาในเขตชุมชนของลูกน้องแบบสบายใจ ซื้อง่ายขายคล่อง ถูกใจมีแถม แล้วมาโลว่าก็ลงไปรับรถจากลูกน้อง เอาเงินไปเก็บที่บ้านเก่าๆ ซึ่งมันดูแล้วธรรมดาธรรมดา แต่มีห้องสำหรับเก็บเงินโดยเฉพาะ และยังมีส้อมเกี่ยวฟางที่เขาชอบใช้เก็บไว้อีกหลายอัน จากนั้นมาโลว่าก็เปลี่ยนรถแล้วให้ลูกน้องออกไปปล่อยของต่อ ส่วนตัวเขามีนัดพบกับอัชคาทนายสาว เธอรายงานเรื่องที่ไปสืบประวัติของจีค่า จีค่าเพิ่งย้ายมาจากกาเดเนียมาที่วอร์ซอเมื่อไม่นานนี้ เป็นมือปราบยาเสพติดที่เก่งอันดับต้นๆ และเธอก็มีสายด้วย จีค่าจับเขาได้พร้อมกับโคเคนหนักครึ่งกิโล เขาจึงยอมเป็นสายให้กับเธอ พร้อมกับส่งรูปสายสืบของจีค่าให้มาโลว่าดู โอโลอาการดีขึ้นแล้ว และวันนี้มีบอลนัดสำคัญ ทุกคนจึงรวมตัวกันขึ้นรถบัสไปเชียร์ทีมของตน เมื่อไปถึงสนามมีหน่วยปราบจลาจลกั้นไว้ไม่ให้เข้า แต่พวกฟูริโอซาก็รวมพลังกันจนสามารถผ่านเข้าไปได้ ส่วนอีกฟากหนึ่งมาโลว่ากำลังโทรเรียกรถพยาบาล แจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่แขน ตอนนี้ใช้สายรัดเพื่อช่วยห้ามเลือดอยู่ หลังวางสายมาโลว่าก็สั่งตัดแขนลูกน้องคนที่เป็นสายให้กับจีค่า เมื่อจีค่ารู้เรื่องก็รีบมา แต่ก็ยังจะรีดข้อมูลเหมือนเดิม จนถูกด่าว่าเป็นเพราะเธอจะเอาแต่ข้อมูลทำให้เขาต้องเสียแขนไป คืนนี้จีค่าจึงไม่ได้ข่าวอะไรจากสาย แต่กลับทำให้นึกห่วงดาวิดมากกว่า เธอรีบโทรไปหาเขา แต่ทางด้านดาวิดวันนี้ทีมบอลของเขาชนะ ชาวฟูริโอซาจึงพากันไปฉลอง ในงานฉลองโกลเด้นบอกดาวิดว่ามีเรื่องหนึ่งที่ดาวิดต้องทำ ถ้าหากว่าเขาทำได้โกลเด้นจะยอมรับ คือเขาจะต้องไปนั่งรถไฟเล่น และทำบางสิ่ง ถ้าทำได้โกลเด้นจะยอมรับในตัวดาวิดเมื่อดาวิดกลับถึงบ้านก็พบว่าชีค่านั่งรออยู่ เมื่อเห็นหน้ากันทั้งคู่ก็พุ่งเข้าใส่กัน และทำการสแกน คิว อาร์ Code กันในที่สุด จากนั้นภาพก็ตัดมาบนรถไฟเมื่อตอนต้นเรื่อง วาก้าระดมตบหน้าดาวิดชุดใหญ่ ดาวิดค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองพร้อมด้วยรอยยิ้ม เมื่อถึงจุดนัดพบ ดาวิดต่อยวาก้าเข้าเต็มหมัด แล้วก็ดึงเบรกของรถไฟ พวกฟูริโอซ่าวิ่งออกมากันจากหลังกองตู้คอนเทนเนอร์ข้างทาง ดาวิดเข้าแย่งป้ายผ้าจากวาก้ามาได้ แต่ก็โดนอัดจนเละ โกลเด้นพาชาวแก๊งขึ้นมาแล้วก็ไล่อัดพวกของวาก้า จากนั้นป้ายผ้าก็ถูกนำมาที่ยิมแล้วก็เผาเพื่อเป็นการยืนยันว่าฟูริโอซ่ามีชัยชนะและเป็นที่หนึ่งโกลเด้นยอมรับในตัวดาวิดและจะใช้มีดกรีดเลือดที่คลั่งให้ดาวิดแต่คาชุบก็มาแย่งทำให้ดาวิดเองด้วยความภูมิใจ ทีมบอลในดวงใจแพ้มาแล้วสามนัดติด ชาวฟูริโอจึงไปเยี่ยมเยียน พวกเขาข่มขู่และด่าทอสารพัดตามภาษาฮูลิแกนฟุตบอล แต่เรื่องนี้กลับดังและกลายเป็นข่าว รัฐมนตรีแสดงความกังวลและประกาศนโยบายจะไม่อ่อนข้อต่อแก๊งนักเลงออกมา วันต่อมาสองพี่น้องออกทะเลไปหาปลาด้วยกัน ด้วยเรือของพ่อที่ทิ้งไว้ให้ก่อนตาย ในร้านเหล้าที่มีสมาชิกแก๊งเป็นเจ้าของกำลังเปิดวิดีโอตอนที่ดึงสร้อยของมาโลวาหลังจากที่เขาสลบ เมื่อคาชุบเห็นเขาก็ขอสร้อยเส้นนั้นมา ชายคนนั้นบอกว่าโกลเด้นมายืมรถของเขาไปทำธุระ คาชุบได้ยินดังนั้นเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดี จึงเรียกดาวิดให้ไปด้วยกันพร้อมกับสั่งให้ลบคลิปที่ดึงสร้อยของมาโลวาทิ้งไป จีค่าพยายามบอกยาเซกให้เลิกใช้ดาวิดแต่ยาเซกไม่ยอมเพราะถึงแม้เขาจะเป็นหมอแต่นักเลงยังไงก็คือนักเลงตอนนี้ตำรวจแกะรอยโทรศัพท์ของโปลันสกี้ได้แล้ว ส่วนใหญ่จะอยู่ที่โรงพิมพ์และโทรมาหาเบอร์แปลกๆถึงสองครั้ง จีค่ารีบดึงกระดาษแผ่นนั้นแล้วออกไปทันทีโกลเด้นขับรถตู้มารับของที่ท่าเรือ จากนั้นขับออกไป โดยมีรถของสเคเว่วิ่งปิดหลังหนึ่งคัน โปลันสกี้สั่งให้เอาของไปที่โรงพิมพ์ มันทำให้โกลเด้นโมโหมาก เพราะส่งของซ้ำที่เดิมมันเสี่ยงที่จะถูกจับ คาชุบออกมาสังเกตที่ถนน มีผู้ชายล้างรถที่ใหม่และมันยังล้างไม่ยอมเลิก และหลายจุดที่เหมือนมีการวางกำลัง เมื่อเห็นรถโกลเด้นผ่านมา คาชุบเข้าไปขวางให้จอด เอาโทรศัพท์โกลเด้นส่งให้ดาวิดขับพามันไปอีกทาง ดาวิดเห็นว่าระหว่างทางมีรถตู้หลายคันถูกเรียกตรวจค้น คาชุบขับรถโกลเด้นไปซ่อนในอู่แห่งหนึ่ง โดยจ่ายเงินขอเช่าที่ครึ่งชั่วโมง หลังรอให้เวลาผ่านไป คาชุบก็เอาของมาถึงโรงพิมพ์ โกลเด้นเข้าต่อว่าโปลันสกี้กับแผนครั้งนี้ที่ทำให้เขาเสี่ยงติดคุก แต่ก็โดนปืนจ่อจึงทำได้เพียงเท่านี้ โปลันสกี้บอกว่าเขาโชคดีที่คาชุบฉลาดรอบคอบ เพราะตำรวจตามรอยโทรศัพท์ไป คาชุบมองดูพวกมันขนยาเสพติดจำนวนมาก เขาจึงบอกโปลันสกี้ว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่คนของเขาจะทำงานให้ เมื่อคาชุบเดินผ่านมาโลว่าคาชุบคืนสร้อยให้ แต่มาโลว่าเอาไปเพียงสัญลักษณ์ของแก๊งเท่านั้น ดาวิดถูกนำตัวมาสอบสวน แต่ก็บอกไปว่าเขาแค่ไปรับใบปลิวเท่านั้น ยาเสกไล่จีค่าออกไปแล้วบอกดาวิดว่า ตอนนี้เขามีหมายจับคาชุบอยู่ในมือแล้ว ถ้าเขาเซ็นเมื่อไหร่คาชุบก็ถูกรวบเมื่อนั้น ยาเสกสั่งให้ดาวิดหลอกโกลเด้นมาให้เขาจับ เพราะเขารู้ว่าโกลเด้นเป็นคนขับรถในวันนั้น ดาวิดจึงขอเวลาหนึ่งอาทิตย์ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเขาจะยอม จากนั้นมาโลว่านัดคุยกับคนชื่อจิมมี่ที่ริมทะเล ทั้งหมดลงไปคุยกันในน้ำถึงเรื่องการที่จะขยายเครือข่ายไปหลายที่ด้วยตัวเอง โดยไม่พึ่งโปลันสกี้ แต่จะต้องมีท่าเรือเองก่อน และนั่นเป็นเขตของคาชุบ มาโลว่าจึงขอเวลาไม่เกิน หก อาทิตย์ฟูริโอซาเป็นแก๊งก็จริง แต่งานของพวกเขาก็คือการเป็นการ์ดในคลับใหญ่ๆหรูๆ และขายของที่ระลึกหน้าสนามฟุตบอล คาชุบไม่เคยปล่อยให้ใครไปทำเรื่องผิดกฎหมาย วันนี้เขาจึงให้ทุกคนเลือกว่าจะอยู่กับแก๊ง หรือจะออกไปทำงานให้กับโปลันสกี้ ทุกคนเลือกที่จะอยู่กับแก๊ง มีเพียงบางคนรวมถึงโกลเด้นที่มีท่าทีอิดออดเล็กน้อย วันนี้คาชุบให้เรือของพ่อแก่ดาวิดพร้อมพูดถึงชีวิตชาวแก๊งแบบเขาที่มันอันตราย เขาไม่อยากให้ดาวิดอยู่ที่ฟูริโอซา ดาวิดจึงพูดด้วยความเป็นห่วงคาชุบว่าคาชุบมีครอบครัวแล้วควรจะเลิกจากแก๊งแล้วมาเป็นคนธรรมดา เพราะพวกเขามีหลักฐานเอาผิดนายอื้อเลย เพราะคำพูดประโยคนี้ทำให้คาชุบรู้ว่าดาวิดเป็นสายให้กับตำรวจ เขาสบถออกมาด้วยความผิดหวัง แต่ดาวิดกระชากคาชุบเข้ามาแล้วบอกว่าฉันเป็นน้องนายนะ แล้วก็เดินจากไปด้วยความโมโห ตกกลางคืนดาวิดและจีคาไปดื่มเหล้ากัน แล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ Code กันต่อที่ชายหาด คาชุบรู้สึกผิดก็เลยโทรหาดาวิด แต่ดาวิดกำลังยุ่งอยู่ คาชุบจึงฝากข้อความว่าขอโทษ พูดได้เพียงเท่านั้นก็มีรถมาชนท้าย แล้วต่อยกระจกกระชากคาชุบลงจากรถ มีไม้เบสบอลฟาดเข้าที่หน้าเต็มๆ เลือดไหลเปรอะใบหน้า คาชุบพยายามหนีด้วยความมึนงง แต่พวกนั้นก็มากันหลายคน ทั้งฟันและตีจนคาชุบลงไปกองคาชุบพยายามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่ก็มีส้อมเกี่ยวฟางแทงเข้าที่ท้อง วาระสุดท้ายคาชุบโทรหาที่บ้าน และบอกได้เพียงว่าเขารักลูกมากเท่านั้น คาชุบถูกนำส่งโรงพยาบาล ดาวิดรีบมาและจะทำการผ่าตัดด้วยตัวเอง แต่ก็ถูกห้าม ดาวิดทำได้เพียงแค่ดูหมอคนอื่นช่วยพี่ของเขาเท่านั้น ในที่สุดด้วยบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่งคาชุบก็จากไป โกลเด้นรีบมาที่โรงพยาบาล เขากอดคามิล่าภรรยาของคาชุบด้วยความเสียใจ โกลเด้นพุ่งเป้าไปที่มาโลว่าเพียงคนเดียวในคืนที่เกิดเรื่องนั้น คาชุบยังไม่ได้วางสายจากดาวิด เสียงในเหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกเอาไว้ในโทรศัพท์ ดาวิดนั่งฟังมันหลายรอบ จีค่าบอกว่ากำลังตรวจสอบคลิปเสียงนี้อยู่ ดาวิดบอกว่าเขาจะไม่ช่วยตำรวจแล้ว แต่จะตามล่าคนที่ฆ่าคาชุบด้วยตัวเอง ที่สนามยิงปืนโปลันสกี้ถูกอุ้มมาที่นี่ และโกลเด้นบังคับซื้อธุรกิจทุกอย่างของเขา โดยโกลเด้นมีเมล่าหลานของเขาเป็นตัวประกัน ด้วยความรักหลานและความโหดของโกลเด้นในตอนนี้โปลันสกี้จึงยอม แต่สุดท้ายก็โดนโกลเด้นยิงตายอยู่ดีเขตการค้าของโปลันสกี้มีธุรกิจหลายอย่าง ทั้งขนส่งท่าเรือ รวมถึงการค้ายา โกลเด้นที่เมื่อก่อนชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่เดี๋ยวนี้เขาอู้ฟู่ ไม่ต้องทำอะไรก็มีเงินเข้ามา รถไม่ต้องขับเอง มีบ้านหลังใหญ่ มีรถสปอร์ตหรู ในขณะเดียวกัน จีค่าก็สั่งให้ทุกคนช่วยกันสืบเสียงที่มาจากดาวิดจนรู้ว่ามีเสียงรถขยะอยู่ในนั้น และรถขยะทุกคันจะมี จี พี เอส และกล้องติดกับรถ ไฟกล้องถูกเก็บที่บริษัท วันนี้รถโกลเด้นถูกดักหน้าและหลัง คนที่ลงมาก็คือมาโลวาโกลเด้นกระชับปืนในมือด้วยสีหน้าหวาดกลัว แต่มาโลวาต้องการคุยเรื่องธุรกิจเท่านั้น เพราะตอนนี้คาชุบไม่อยู่แล้ว ท่าเรือจึงอยู่ในความดูแลของโกลเด้น เมื่อตกลงกันได้มาโลวาก็ใช้ท่าเรือนี้ในการกระจายสินค้าออกสู่ประเทศต่างๆ ทำให้ชีวิตโกลเด้นยิ่งอู้ฟู่ไปใหญ่ เขามีความสุขกับการที่ทั้งขายและเสพเองโกลเด้นกลับมาที่โรงยิมฟูริโอซาอีกครั้ง เขาเปิดกระเป๋าที่หิ้วมานำเงินแจกจ่ายทุกคน พอทุกคนเริ่มเคลิ้มโกลเด้นก็บอกว่าเขาตัดสินใจยุติความขัดแย้งกับมาโลวาแล้ว นั่นทำให้เกิดความไม่พอใจ เหตุการณ์ที่คาชุบถูกสังหารยังติดอยู่ในใจทุกคน โกลเด้นบอกให้ตีสนิทก่อนแล้วค่อยฆ่ามาโลวาที่หลัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อแล้ว เขาจึงเก็บเงินแล้วก็กลับออกไปจีค่าเรียกตรวจรถของมาโลวาแต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องโดน เพราะทุกครั้งเวลาจะมีอะไร อาชคา ทนายของเขาจะคอยบอกเสมอเพื่อเตรียมรับมือ ทำให้การค้นครั้งนี้จึงเจอเพียงห่อขนมเท่านั้น ดาวิดถูกเพื่อนเรียกให้มาที่ร้าน คามิล่าภรรยาของคาชุบเธอมาที่นี่ตั้งแต่เช้าด้วยสภาพที่ดูแย่ บลูเลเบิลหมดไปกว่าครึ่งขวดแล้ว คามิล่าร้องขอดาวิดให้แก้แค้นให้กับคาชุบด้วย คาชุบไม่ตอบอะไร เขาแค่ยกแก้วของเธอขึ้นมาดื่มเท่านั้น ตกกลางคืน ยาเซกเรียกจีคามาพบโดยด่วนเพราะเขาเห็นอะไรบางอย่างในวิดีโอขณะเดียวกันดาวิดพร้อมพวกก็สะกดรอยตามมาโลวาแต่ระหว่างทางก็ถูกพวกมาโลวาล้อมเอาไว้ได้ และลากทุกคนลงมายำ มาโลวารู้ว่าพวกดาวิดจะมาฆ่าเขา เขาใช้ด้ามส้อมเกี่ยวฟางกระแทกหน้าดาวิดพร้อมกับบอกว่านักเลงสมัยนี้ไม่มีเกียรติเลย ดาวิดตอบกลับไปว่าการมีเกียรติคือการฆ่าคาชุบอย่างขี้ขลาดนี่ละเหรอมาโลวายื่นอาวุธใส่มือดาวิดแล้วพูดว่าเขานับถือคาชุบ คาชุบเป็นนักเลงที่ดีและมีเกียรติ เขาไม่มีทางจะฆ่าคาชุบแบบนั้น มาโลวาโยนโทรศัพท์ให้ดาวิดหนึ่งเครื่อง บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ดาวิดต้องการสู้กับเขาแบบหมัดต่อหมัดก็ให้โทรมาวันรุ่งขึ้นขณะที่โกลเด้นกำลังนอนเปลมยาอยู่ก็ต้องตื่นเพราะตำรวจกำลังมาที่นี่ทำให้โกลเด้นต้องรีบหนีถึงขนาดแม้แต่เสื้อผ้าก็ยังใส่ไม่ทันโกลเด้นวิ่งออกจากบ้านไปจนถึงตึกร้างจีค่าคอยดักอยู่แล้วเธอสั่งให้โกลเด้นหยุดพร้อมกับยิงปืนขึ้นฟ้าเสียงปืนไปไกลจนยาเสกได้ยินจีค่าและโกลเด้นเริ่มต่อสู้กันถึงจีค่าจะเก่งแค่ไหนก็สู้แรงผู้ชายไม่ได้โดยเฉพาะโกลเด้นโกลเด้นเก็บปืนที่จีคาทำตกและกำลังจะยิงเธอยาเสกก็มาถึงพอดีเขาเข้ามาทางด้านหลังใช้ปืนฟาดจนโกลเด้นสลบแม้โกลเด้นจะสลบไปแล้วยาเสกก็ยังเตะซ้ำอีกหลายครั้งเพราะทำให้เขาต้องเหนื่อยกับคดีนี้มานานโกลเด้นถูกนำตัวมาที่สถานีตำรวจเขาจนมุมเพราะภาพจากกล้องวงจรปิดยาเสกใช้เรื่องนี้ต่อรองกับโกลเด้นให้บอกเรื่องมาโลว่าเพื่อแลกกับการปล่อยตัวมันทำให้จีคาไม่พอใจมากเพราะหลักฐานชัดเจนว่าโกลเด้นเป็นคนฆ่าคาชุบเธอรู้สึกขยะแขยงจนเดินออกจากห้องไปโกลเด้นรับข้อเสนอของยาเสกเขายอมบอกทุกอย่างเกี่ยวกับมาโลว่า มาโลว่าจะไม่เข้าไปเสี่ยงเองเขาส่งของไปไอร์แลนด์อาทิตย์ละครั้งผ่านทางท่าเรือมูลค่าของมันคือแบงค์ร้อยยูโรจำนวนห้ากิโลเมียน้อยของมาโลว่าจะเป็นคนมาเก็บเงินเองเมียน้อยที่โทรไปบอกจะสลับคนกันไปเรื่อยๆเมื่อได้เงินแล้วจะเอาเงินส่งต่อให้กับมาโลว่าที่ลานจอดรถเมื่อได้ข้อมูลเพียงพอแล้วตำรวจก็มาที่โกดังเก็บของเตรียมส่งของมาโลว่าพวกเขาแอบใส่เครื่องติดตามเอาไว้แล้วสั่งให้คนที่เฝ้าอยู่โทรไปบอกเมียน้อยมาโลว่าโกลเด้นได้รับการปล่อยตัวแต่โกลเด้นก็ไม่เหมือนเดิมเขาติดยาอย่างหนักและเอาแต่เสเพลทางด้านดาวิดรอการมาของชีค่าที่โรงยิมเธอให้ดาวิดดูไฟล์กล้องวงจรปิดที่คาชุบถูกโกลเด้นฆ่าเมื่อรู้ว่าโกลเด้นอยู่ที่คลับโซโซดาวิดก็รีบไปทันที ยาเซกได้รับรายงานว่ามีคนโพสต์คลิปคาชุบโดนฆ่าลงในกลุ่มของฟูริโอซาและคลิปก็ถูกเปิดที่คลับด้วยในตอนนี้มันขึ้นจอใหญ่จนโกลเด้นเห็นเต็มๆทั้งสองตาจากนั้นดาวิดและแก๊งฟูริโอซาก็ปรากฏตัวขึ้นดาวิดเข้าต่อยโกลเด้นด้วยความโมโหแต่ดาวิดก็ถูกเหวี่ยงจนตกลงไปข้างล่างเพื่อนๆจะเข้าจัดการโกลเด้นแต่ดาวิดขอจัดการเองเพราะเขาแค้นมากทั้งสองเริ่มต่อสู้กันฝีมือของดาวิดดีขึ้นกว่าก่อนมากในขณะที่โกลเด้นร่างกายแย่ลงเพราะอยู่กับยามากเกินไปช่วงท้ายของการต่อสู้โกลเด้นเหมือนยืนให้ดาวิดต่อยฝ่ายเดียวจนในที่สุดโกลเด้นก็ลงไปกองหมดสภาพเพื่อนๆรีบดึงดาวิดออกมาและให้เขาออกไปจากที่นี่เพราะทุกคนรู้ชัดแล้วว่าดาวิดเป็นสายให้กับตำรวจเมื่อดาวิดไปแล้วมีดทุกเล่มในมือของทุกคนก็กระหน่ำแทงไปที่ร่างของโกลเด้นแบบไม่ยั้งเมื่อตำรวจมาทุกคนก็พูดตามที่นัดแนะกันเอาไว้ว่าโกลเด้นหลอนยาและจะทำร้ายพวกเขาจึงต้องป้องกันตัวนั่นก็เพราะว่าหากทุกคนยอมติดคุกเงินจากคลับโซโซจะดูแลครอบครัวของทุกคนยาเซกนำกำลังพร้อม sniper มาซุ่มที่ท่าเรือเมียน้อยมาโลว่ามารับเงินตามที่นัดที่ลานจอดรถมาโลว่าเปิดประตูรถแล้วมองไปรอบๆลานจอดรถมันดูโล่งและแปลกๆมาโลว่าหัวเราะออกมาเหมือนรู้อะไรบางอย่างยาเซกที่คอยมอนิเตอร์อยู่เมื่อเห็นท่าทางของมาโลว่าเขาก็ถึงกับคอตกเพราะตอนนี้มาโลว่าน่าจะรู้แล้วว่าตำรวจมาซุ่มอยู่เมื่อมาโลว่าขึ้นรถอาชคาทนายโทรมาบอกว่าอย่าไปที่ท่าเรือเพราะมีตำรวจรอจับเขาอยู่ที่นั่นมาโลว่าจึงขับรถออกไปทันทีทำให้มาโลว่าหนีรอดไปได้เพราะจากที่ตำรวจเห็นก็คือมาโลว่าแค่มาจอดรถที่นี่แล้วก็กลับออกไปจากนั้นทนายของมาโลว่าก็นำเงินจำนวนหนึ่งใส่มาจนเต็มกระเป๋ามอบให้กับรัฐมนตรีแล้วก็แยกกันในงานแถลงข่าวทลายเครือข่ายแก๊งยาเสพติดมีของกลางเป็นยาและเงินจำนวนมากโดยผลงานก็เป็นของรัฐมนตรีและรัฐบาลจีค่าที่รับไม่ได้กับการทำงานของตำรวจแบบนี้ก็เลยขอลาออกเมื่อคิดว่าปัญหาทุกอย่างคลี่คลายแล้วคามิล่าซูเซียชีคาและดาวิดก็ออกล่องเรือของพ่อที่คาชุบให้เขาพาทุกคนออกทะเลหลังจากเรื่องร้ายผ่านพ้นไปเมื่อกลับขึ้นฝั่งขณะที่ดาวิดเอาของไปเก็บมีชายสองคนวิ่งมาหนึ่งในนั้นก็คือวาก้าที่ดาวิดไปเอาธงของพวกมันมาวาก้าแทงดาวิดไปสามครั้งแล้วก็วิ่งหนีไปดาวิดค่อยๆเดินมานั่งที่ชายหาดและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้ดาวิดต้องมานั่งรอความตายที่ริมทะเลแห่งนี้ ก็จบลงไปนะครับทุกอย่างเป็นเหมือนที่คาชุบเคยเตือนทุกคนว่าวงการนักเลงส่วนใหญ่จะไปเฝ้าท่านยมทนายอัชคาของมาโลว่านี่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์เลยทีเดียวทั้งสืบเรื่องจีค่าทั้ง connection กับนักการเมืองผมคิดว่าเงินที่เอามาให้รัฐมนตรีก็เพื่อให้มาโลว่าไม่ถูกจับหรือเปล่าหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก เอ็ม ไอ ดี บี ไปถึง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ